ยิ้มเถอะนะหัวใจอย่าได้บึ้ง ยิ้มให้ซึ้งตึงใจใบหน้าหวาน ยิ้มไปเถิดยิ้มสู้หมู่ภัยพาน ยิ้มชื่นบานซึ้งจิตชวนติดใจ ยิ้มปลอบใจตัวเองให้เก่งกล้า ทุกโศกมายิ้มนิดคิดแก้ไข น้องกับพี่เห็นกันหมั่นยิ้มไว้ คนทั่วไปยิ้มให้กันนั่นแหละดี เมื่อเมฆหม่นฟ้าหมองโลกร้องไห้ ดูงามงดสดใสอีกในหนึ่ง มีความทุกข์เพียงใดให้คำหนึ่ง เดี๋ยวความสุขหวานซึ้งจะตามมา นี่แหละนะการเดินทางของชีวิต ต่างปากกัดตีนถีบเร่งรีบหา เดินเข้าไปย่างเข้าเรแก่ชรา อีกไม่ช้าคงต้องดับ กันทุกคน เปิดประตูสู่ธรรมนำชีวิต เปิดประตูสู่จิตอันผ่องใส เปิดประตูสู่ปัญญาพัฒนาจิตใจ เปิดประตูสู่หัวใจ ใส่เสียงธรรม นมัถุ รัตนตยัสสะ ขอความนอบน้อมจงบังเกิดมีแด่พระรัตนตรัย อันมีคุณพระพุทธผู้สูงล้ำ คุณพระธรรมผู้สูงส่ง คุณพระสงฆ์ผู้ประเสริฐรวมก่อเกิดเป็นพระรัตนตรัย ให้เราท่านทั้งหลายได้กราบไหว้จนถึงทุกวันนี้ กราบถวายความเคารพคณะสงฆ์พระเถรานุเถระ เพื่อนสหธรรมิกทุกรูป ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในศีลในธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ จงบังเกิดมีแด่บรรดาญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังธรรมด้วยกัน ทุกคนทุกท่านเดินทางมาพบปะพูดคุยให้สาระธรรมะแง่คิดเตือนใจกับบรรดาเราท่านทั้งหลายได้ฟัง ซึ่งตรงกับวันศุกร์ ที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบหก ตั้งใจฟัง ตั้งใจจำ ตั้งใจนำไปปฏิบัติให้ดี โดยเฉพาะสาระธรรมะที่กระผมหรือว่าอาตมาภาพจะนำมาพูด นำมาเล่าให้เราท่านทั้งหลายได้ฟังกันนี้ อยากจะให้เราท่านทั้งหลายได้ฟังกันอย่างมากเลย โดยเฉพาะในค่ำคืนนี้จะได้บอกเกี่ยวกับ วิธีทำบุญแล้วรวย <laughs> โยม โดยเฉพาะชาวพุทธของเรานี่ หายใจเข้าก็บุญ หายใจออกก็บุญอยู่แล้วเนาะ นั่นยังมีภาษาโบราณอีสานท่านถึงสีท่วมแหล่แหล่งขาดแหวงบ่สมบูรณ์ ประเภทนี้ทำบุญพ่อแม่เฮาบ่เคยถิ่มเอาความดีเป็นลิ่มสลักใจคงทีสามัคคีกันไว้อย่าไล่ถิ่มหีดข้อง หมายความว่ายังไงถึงแม้จะทุกข์ถึงแม้จะ ลำบากถึงแม้น้ำจะท่วมหรือแล้งก็แล้วแต่ ชาวพุทธของเรานี่ก็จะทำบุญอยู่ตลอด นะ ฉะนั้นก็ดังที่พระอาจารย์พูดมาอยู่เป็นประจำว่าคนเราปลูกข้าว ทำนาก็หวังข้าวค้าขายก็หวังกำไรสร้างบุญก็หวังผลบุญ บางท่านบางคนก็หวังให้ถูกหวยบางท่านบางคนก็หวังให้รวยหวังให้โชคดีให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองคิดในกิจที่ตัวเองทำในกรรมที่ตัวเองประกอบ ในสิ่งที่ตัวเองรับผิดชอบต้องทำบุญอะไรโยมทำแบบไหน ตั้งใจฟัง ตั้งใจจำตั้งใจ นำไปปฏิบัติให้ดีนะโยมนะ ถ้าเราท่านทั้งหลายได้ทำบุญนะ บุญอะไรล่ะโยมบุญใหญ่ นะฮะ มันเป็น เคล็ดวิชาศักดิ์สิทธิ์นะโยมนะเป็นเรื่องที่พระอาจารย์อยากจะเน้น สำหรับโยมที่ชีวิตมีปัญหามากๆหรือต้องการให้วิบากกรรมที่กำลังได้รับในคลายตัวลงอย่างรวดเร็ว ทีนี้ญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังธรรมทั้งหลาย นะฮะ ญาติโยมพระอาจารย์ได้บอกมาตั้งหลายต่อหลายคลิป ว่าการกวาดล้างชีวิตเก่าสู่ชีวิตใหม่เป็นการปรับตนเองให้พร้อมที่จะเดินหน้าในชีวิตอีกครั้งสิ่งที่จำเป็นในเวลานี้ก็คือการสร้างบุญใหญ่ เสริมชะตาชีวิตที่จะต้องทำ เพราะบุญเรายังน้อยโยมถึงมีแต่เรื่องที่ไม่ค่อยดีนี่มาส่งผลกับชีวิต และสำหรับคนที่ยังมีอาชีพที่ไม่ปกติ ที่ไปปิดทางความสุขความเจริญบางส่วนไว้ ที่ยังเลิกทำไม่ได้แบบฉับพลันเพราะอาจจะติดเงื่อนไขหลายประการหลายเหตุผล เป็นต้นว่ายังทำงานทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการฆ่าสัตว์หรือเกี่ยวข้องกับสิ่งที่มีชีวิต เช่นขายปลานะทำคอกสุนัขเป็นตำรวจเป็นทหารที่ต้องมีการปราบโจรผู้ร้ายอยู่ทุกวัน รวมถึง ยังการขายสินค้าที่ทำให้คนขาดสติ ร้านขายของชำที่ต้องขายเหล้าบุหรี่อย่างนี้เป็นต้น นะสำหรับอาชีพตำรวจหรือทหารนั้นเป็นอาชีพที่ดีมีเกียรติมีประโยชน์มากต่อประเทศชาติแต่ต้องยอมรับว่าถ้ามีหน้าที่โดยตรง นะ เกี่ยวข้องกับการฆ่าทำลาย นะ วงเวียนกรรมนั้นยังไม่จบสิ้นแน่บุญที่ทำประโยชน์เพื่อความสงบสุขแก่คนหมู่มากต้องได้รับอานิสงส์บุญนี้แน่นอนแต่บาปก็ต้องได้รับด้วยนะโยมนะเพราะมีการฆ่าการทำลาย หรือทำร้ายนะฮะ แต่ถ้า เป็นตำรวจไม่ดีทหารไม่ดีถ้ามีเจตนาไปทำร้ายผู้บริสุทธิ์ แอบโกงกินเงินแผ่นดินทำทุกวิถีทางที่จะเบียดเบียนผู้อื่นโดยใช้อำนาจหน้าที่บังหน้ารับรองว่าจะเจอผลหนัก อย่างอย่างคนอื่นแน่ นะหนักกว่าคนอื่นด้วยนะโยมนะดังนั้นโยมบุญนั้นอยู่ส่วนบุญ บาปนั้นก็อยู่ส่วนบาปไม่สามารถในการที่จะมาลบล้างกันได้ อ่า บุญไม่เคยส่งเป็นผลเป็นบาปบาปก็ไม่เคยส่งผลเป็นบุญพระอาจารย์พูดอยู่เป็นประจำมันเป็นคนละเรื่องกันแต่การที่จะส่งผลเมื่อใดก็อยู่ที่ว่าฝ่ายกรรมไหนจะหนักกว่ากันทั้งกรรมดีหรือกรรมไม่ดี ถ้ากรรมใดหนักกว่านะกรรมนั้นก็จะส่งผลก่อน หลายคนเนี่ยยังเข้าใจผิดว่าทำกรรมดีมากๆเนี่ยไปลบล้างกรรมชั่วที่เคยทำได้ โยมต้องรีบเข้าใจใหม่เสียตรงนี้ว่าไม่ว่ากรรมใดก็ลบล้างกันไม่ได้ใครทำอะไรไว้ก็ต้องได้รับผลกรรมนั้น นะที่บอกว่าบุญสามารถพาหนีกรรมได้นั้น นะนั่นก็หมายความว่าทำกรรมดีให้มากโยมให้มีแต่ผลดีส่งผลต่อเนื่องจนกรรมไม่ดีเข้ามาแทรกตัวเข้ามาส่งผล ไม่ได้ หรือมาส่งผลได้จริงแต่ไม่กระทบกับชีวิตของเรามาก เรื่องเป็นอย่างนี้นะโยมนะ โยมเคย หลายคนคงเคยได้ยินที่เขาบอกว่าบาปนั้นก็เป็นเหมือนกับยาพิษ บางชนิด นะ ถ้าเราเติมน้ำสะอาดลงไปมากๆยาพิษก็จะเจือจางลงไปจนส่งผลอะไรไม่ได้ น้ำสะอาดที่พูดถึงก็คือกรรมกรรมดีนะฮะคือบุญกุศลที่มีมากกว่า ลองนึกดูโยมเอาลองนึกเอาว่าถ้ายาพิษแค่ครึ่งแก้วแต่น้ำสะอาดมีมากเท่ากับแม่น้ำสายแม่น้ำทั้งสายนี่โยม ยาพิษนั้นจะส่งผลได้หรือไม่นะเป็นอุปมาอุปไมยถึงการสร้างกรรมดีให้มีกำลังมากกว่า กรรมชั่ว จนกรรมชั่ววิ่งตามไม่ทันหรือมาส่งผลไม่ได้ โยม อธิบายให้โยมเข้าใจง่ายๆแบบนี้คงจะเข้าใจนะโยมนะ ไม่ใช่เอากรรมดีไปลบล้างกรรมชั่วนะโยมนะเพราะกฎแห่งกรรมนั้นบอกแล้วว่ายุติธรรมที่สุดในโลก เมื่อกรรมเกิดขึ้นแล้วคนก่อกรรมต้องรับผลกรรมนั้นจนกว่ากรรมนั้นจะยุติ ไม่ว่าจะดีหรือร้ายไม่มีใครมาเบี่ยงเบนกรรมไปได้ ทีนี้โยมนอกจากอาชีพที่ไม่ปกติที่กล่าวมาข้างต้นแล้วโยม ยังรวมถึงคนที่มีอาชีพปกติแต่มีอุปสรรคปัญหามาก เรื่องเงินทองวุ่นวายมีหนี้มีสินที่เจียนจะบ้าตาย หมุนไม่ออกนะติดไปหมดทุกด้านนะเรื่องครอบครัวเจ็บป่วยทั้งโรคปกติโรคเวรโรคกรรมโดยเฉพาะโรคมะเร็งร้ายตามส่วนต่างๆของร่างกายที่วงการแพทย์ยังหาสาเหตุที่แน่ชัดไม่ได้ สรุปแล้วเอาว่าเป็นว่าเรื่องต่างๆที่ทำให้ชีวิตถึงทางตัน ฉะนั้นโยมขอแนะนำว่าให้สร้างบุญใหญ่แบบ ครบถ้วนทุกอานิสงส์ สักครั้งหนึ่งในชีวิต สำหรับคนที่ยังไม่เคยทำนะโยมนะเพื่ออะไรโยมเพื่อเปิดทางให้ชีวิตไปสู่แสงสว่างอีกครั้ง หรือสำหรับคนที่ต้องการพลิกชีวิตเร็วๆก็ขอให้ทำอย่างต่อเนื่อง นะฮะ อาจารย์พูดอยู่เป็นประจำว่าการสร้างบุญใหญ่ให้ครบถ้วนนั้นไม่ได้หมายความว่าเราต้องเสียเงินเสียทองมากมายนะ นะแค่รู้จักเคล็ดวิธีก็สามารถในการที่จะสร้างบุญใหญ่ได้ครบถ้วน นะฮะ บุญใหญ่ที่พระอาจารย์กำลังจะพูดให้โยมได้ฟังนี้เป็นบุญที่ครบถ้วนทุกทาง ทั้งวัตถุทานอภัยทานแล้วก็ธรรมทาน โดยเฉพาะโยมวิธีทำบุญใหญ่ครบถ้วนเริ่มจากการที่ต้อง สร้างบุญในแต่ละวัน ให้ทำวันละหนึ่งบาทหรือถ้ามีเงินน้อยกว่านั้นก็ให้ทำวันละห้าสิบตังค์ก็ได้นะฮะ ไม่เป็นไรเงินน้อยแต่เรามีเจตนาอย่างแรงกล้าบุญนั้นก็เกิดขึ้นแล้วนะ สำหรับโยมท่านไหนที่กำลังมากก็ขอให้ ตามที่เราเห็นสมควร นะโยมนะ วิธีการขั้นแรกก็ให้หาพานมาวางไว้ที่หิ้งพระเนี่ยพระอาจารย์นำไปพูดนำไปเล่าให้โยมได้ฟังแนะนำอยู่เป็นประจำหรือหากที่บ้านไม่มีหิ้งพระโยมจะเอาใส่ถ้วยหรือใส่กระปุก อะไรก็ได้ทั้งนั้น ในทุกวันโยมตอนเช้าที่จิตปลอดโปร่งที่สุด หรือจะเอาเวลาใดก็ได้แล้วแต่จะสะดวกนะโยมนะ ก่อนที่จะเอาเงินใส่กระปุกหรือใส่ถ้วยนั้นให้ไหว้พระสวดมนต์แล้วก็อาราธนาศีลห้า เพื่อชำระให้ตนเองบริสุทธิ์เสียก่อนเพราะอย่างน้อยเวลาที่เราจะทำบุญครั้งนี้เราก็เป็นผู้ที่มีศีลห้า ถึงแม้ก่อนหน้านั้นไม่ว่าจะกี่ชั่วโมงกี่นาทีเราอาจจะผิดศีลมาก่อนนั่นเองนะ ทีนี้สำหรับโยมที่ไม่เคยรู้มาก่อนขอพูดให้โยมได้ฟังคร่าวๆนะนะ ให้ ฟังแล้วก็เข้าใจง่ายๆว่าการไหว้พระนั้นโยมแม้ไม่มีพุทธรูปที่บ้านก็ให้หารูปถ่ายมาติดก็ได้ หรือถ้ายังหารูปถ่ายไม่ได้อีกก็ให้นึกเอาก็ยังได้นะนึกถึงภาพตนเองกราบพระพุทธรูปในใจสามครั้ง กราบครั้งแรกในใจก็ให้ระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าที่ทรงประสูติตรัสรู้มาเพื่อที่จะช่วยเหล่าสรรพสัตว์ให้พ้นทุกข์ได้จริงนะกราบครั้งที่สองในใจก็ให้นึกถึงพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ช่วยเหลือเหล่าสรรพสัตว์ให้พ้นทุกข์ได้จริง กราบครั้งที่สามในใจโยมให้นึกถึงพระสงฆ์ผู้สืบทอดคำสอนของพระพุทธเจ้า เป็นกำลังสำคัญที่จะช่วยเหลือเหล่าสรรพสัตว์ให้พ้นทุกข์ได้จริง โยมหลังจากกราบเสร็จหรือกราบในใจเสร็จก็ให้สวดมนต์บทนมัสการพระรัตนตรัย นะฮะ บทไตรสรณคมแล้วก็อาราธนาศีลห้า นะเมื่อเสร็จจากการสวดมนต์ก็ให้เอาเงินที่เตรียมมานั้นโยมใส่มือแล้วตั้งจิตอธิษฐานจิตว่าขอเงินนี้นี่เป็นเงินสังฆทาน เพื่อใช้ในการสร้างบุญแล้วก็เพื่อชำระหนี้สงฆ์ ที่อาจจะเคยติดค้างมาในทุกๆชาติจนถึงชาตินี้ อ่าแล้วจึงเอาเงินนั้นโยมใส่กระปุกหรือภาชนะ อ่าที่เตรียมเอาไว้ ทีนี้โยมจากนั้นควรที่จะ นั่งสมาธิ นะนั่งสมาธิต่อโยมเราจะได้สร้างบุญครบทั้ง สามทางก็คือทานศีลภาวนา เป็นการทำบุญครบถ้วนทั้งสามขั้นบันไดสำคัญ ถือว่าเป็นบุญใหญ่ดังนั้นขอให้ทำแบบนี้ทุกๆวันโยมจนครบเจ็ดวันสิบวันสิบห้าวัน หรือสามสิบวันตามที่เราพอใจก็ได้เมื่อเห็นว่ามีจำนวนเงินพอสมควรแล้วก็ให้เอาเงินนั่นแหละโยมไปทำบุญนะโดยขอให้เน้นไปที่ การถวายเพื่อเป็นภัตตาหารแด่พระภิกษุสามเณร การร่วมบุญเพื่อสร้างศาสนวัตถุหรือถาวรวัตถุขนาดใหญ่ที่เกิดประโยชน์ต่อคนหมู่มาก ไม่ว่าจะพุทธรูปขนาดใหญ่โบสถ์หรือวิหารสะพานนะสงฆ์อย่างนี้ หรือทำบุญซื้อยาเครื่องมือการแพทย์ไปให้กับโรงพยาบาลต่างๆหรือการทำบุญช่วยเหลือผู้อื่นที่พิการคนที่ด้อยโอกาส หรือการไถ่ชีวิตโคกระบือสงเคราะห์ปล่อยสัตว์นะฮะ โยมใส่ตู้บริใส่ตู้บริจาคอย่างน้อยก็ให้ครบสี่อย่าง นะตอนที่พระตามที่พระอาจารย์ว่ามานะ โดยเฉพาะญาติโยมสาธุชนอานิสงส์ของการถวายภัตตาหารพระนั้น เนี่ยโยมบางท่านบางคนมาวัดป่าธรรมวงศ์ก็ไม่ได้มาตัวเปล่าๆมีสิ่งนั้นสิ่งนี้มาฝากอยู่เป็นประจำ เพราะวัดของเราในพระเยอะ นะโยมนะ อาหารไม่เพียงพอต่อการขบฉันหมู่บ้านของเราก็เป็นหมู่บ้านเล็กๆไปบิณฑบาตบางทีพระเยอะกว่าโยม จึงบอกโยมว่าเออโยมใครมีวัตถุดิบใครที่มาเยี่ยมก็เอาข้าวสารอาหารแห้งเอาวัตถุดิบมาให้หน่อยนะจะได้ให้แม่ครัวแม่ขาวของเราเนี่ย นะได้ทำประกอบถวายพระสงฆ์สามเณร โยมหลายท่านหลายคนมาก็นำอันนั้นอันนี้มาเข้าโรงครัวอยู่เป็นประจำก็ น่าอนุโมทนาสาธุการนะโยมนะโดยเฉพาะอานิสงส์ของการถวายภัตตาหารพระโยมจะทำให้ จะทำให้เป็นผู้ที่ถึงพร้อมด้วยเบญจพรธรรมห้าประการก็คือเป็นผู้ที่อุดมไปด้วยอายุวรรณะสุขภละและปฏิภาณ พูดให้โยมเข้าใจง่ายๆว่าด้วยผลบุญนี้เนี่ยจะทำให้เราเป็นผู้ที่มีอายุยืน มีลาภผลอุดมสมบูรณ์ไม่ขาดสายนั่นเอง นะ ทีนี้อานิสงส์ยิ่งใหญ่จากการสร้างบุญที่เป็นศาสนสถานเช่นการสร้างพระพุทธรูปขนาดใหญ่ พระมหาเจดีย์นะ สร้างยอดฉัตรหรือสร้างศาสนะ อื่นก็ตามโยมรวมถึงธรรมทานด้วยนี่เพื่อช่วยลดวิบากกรรมหนักๆได้ เป็นการพลิกกรรมที่เร็วที่สุดเพราะเป็นบุญใหญ่และเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเขาพอใจมากที่สุดเมื่อเราอุทิศไปให้เพื่อขออโหสิกรรมนั่นเอง ทีนี้โยมมาดูอานิสงส์จากการถวายยาหรือบุญในในเรื่องช่วยรักษาคนเนี่ย ก็จะทำให้ได้อานิสงส์สิบประการก็คือเป็นผู้ที่มีอายุยืนยาว มีกำลังเป็นเลิศมหาชนยำเกรงทุกเมื่อไม่พลัดจาก ของรักมีปัญญาแจ่มใส มีวรรณะผ่องใสมียศถาบรรดาศักดิ์มีสุขในทุกที่ทุกสถาน ไม่มีอันตรายมากล้ำกายนะปราศจากสิ่งอัปมงคล เป็นผู้มีเวลามากนะและทรัพย์จะไม่สูญเปล่าไปด้วยความเจ็บไข้ได้ป่วยนี่คืออานิสงส์ที่จะได้นะฮะ อ่าทีนี้โยม อานิสงส์ในการไถ่ชีวิตโคกระบือละโยม เขาบอกว่าจะทำให้มีอายุที่ยืนยาวปราศจากสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์เรื่องคับแค้นใจวิบากกรรมหนักก็จะคลายแล้วก็หายไป เป็นที่เคารพเมตตาทั้งสามโลก นะฮะ เพราะโคเนี่ยหรือกระบือเป็นสัตว์ใหญ่ที่เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมเช่นเดียวกันกับมนุษย์อยู่ใกล้ชิดติดกับมนุษย์อยู่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดระหว่างแม่ลูกเหมือนดั่งมนุษย์ ดังนั้นเรื่องทุกโศกก็จะหมดไปและลาภผลที่ควรจะได้ก็จะมาอย่างเร็วพลัน โยมจะเห็นได้ว่า ทั้งสี่อานิสงส์นี้นี่ครอบคลุม ไว้หมดทุกด้านทั้งบุญทานบารมีหนุนให้อายุยืนโชคลาภเงินทองความอุดมสมบูรณ์การคลายวิบากกรรมที่เจ้ากรรมนายเวรชอบมากแล้วก็ยิ่งเจ้ากรรมนายเวรเขาพอใจ ยินดีในบุญกุศลที่เราอุทิศไปให้เขาก็จะอโหสิกรรมกับเราได้ง่ายขึ้นหลายเท่านั่นเอง เมื่อสร้างบุญแล้วโยมก็ต้องอุทิศบุญทุกครั้ง โดยต้องอุทิศให้ตัวเองให้เทวดาประจำตัวของเราและเจ้ากรรมนายเวร ซึ่งสามส่วนนี้สำคัญมาก จากนั้นจึงอุทิศบุญไปให้ท่านที่เราปรารถนาจะส่งบุญไปให้ตาม ปกติที่เราทำกันอยู่ประจำ นะการอุทิศบุญให้ตัวเองเพื่อให้ มีความเป็นสิริมงคลสู่ชีวิตเพื่อปัดเป่าความชั่วร้ายหรือกรรมดำที่ครอบงำจิตใจการอุทิศบุญให้เทวดาประจำตัวก็เพื่อให้ท่านมีพลังบุญมากขึ้นนะเพื่อปกป้องช่วยเหลือเราได้มากขึ้น การอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรก็เพื่อการขออโหสิกรรมคลายวิบากกรรมที่กำลัง มาถึงตัว และที่กำลังจะมาถึงตัวในไม่ช้า และเปิดทางให้พลังบุญกุศลที่เราทำนั้นส่งผลเร็วขึ้น เจ้ากรรมนายเวรบางท่านเนี่ยเคยจากที่เคยเป็นศัตรูอาจจะกลายมาเป็นมิตรกับเราเมื่อเขายินดีรับบุญไปภพภูมิของเขาก็จะสูงขึ้น จิตก็จะติดกับกรรมดีมากขึ้น นะที่บอกว่าจากร้ายจะกลายเป็นดีต่อผู้อุทิศบุญได้ เพราะเจ้ากรรมนายเวร นั้นบางท่านก่อนที่จะกลายเป็นคนจองเวรเรานั้นโยมท่านก็เคยเป็นผู้มีพระคุณเป็นญาติเป็นเพื่อนสนิทที่รักแล้วก็เมตตาเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ถ้าเราสำนึกผิดได้แล้วก็พยายามชดใช้กรรมพยายามทำทุกวิถีทาง ให้ท่านมีความสุขนะ ท่านรู้และเห็นใจความจริงใจของเรา นะฮะ บางท่านอาจจะกลับมารักษาแล้วก็ช่วยเหลือเราเหมือนเดิม ช่วยเสริม อีกแรง ทีนี้โยมนอกจากเทวดาประจำตัวที่ ท่านช่วยเราอยู่แล้วโยมเพราะเจ้ากรรมนายเวรบางท่านเป็นเทวดาเป็นพรหม เป็นดวงจิตวิญญาณชั้นสูงด้วยบุญบารมีของท่านเอง แม้แต่ท่านไม่ช่วย แค่อโหสิกรรมหรือให้พรประเสริฐชีวิตเราก็พุ่งขึ้นจากจุดตกต่ำแล้ว การเอาเงินไปสร้างบุญต่อนั้นโยมอาจจะโดยการใส่กล่องตามวัด ตามห้างสรรพสินค้าหรือโรงพยาบาลนะหรือถ้ามีจำนวนเงินมากพอที่จะโอนเงินไปทำบุญในที่ต่างๆที่มีประกาศเชิญชวนมากมายในยุคนี้ทั้งตาม ในโลกโซเชียล ในอินเทอร์เน็ตก็ได้ทั้งสิ้นหรือแม้แต่บุญที่พระอาจารย์กำลังพาเราท่านทั้งหลายได้ร่วมกันอยู่นี้โยมเพราะว่าเป็นบุญใหญ่หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งแล้วก็เป็นบุญที่มีอานิสงส์มาก เป็นบุญที่เขาแนะนำให้ทำนะโยมนะ ก็คือบุญกฐินนะปีนี้วัดป่าธรรมวงศารามของเราก็จะจัดทอดกฐิน ในวันที่ ในวันที่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่จะถึงอีกไม่กี่วันนี้ ในการที่จะ ระดมทุนในการที่จะสร้างวังพญานาค หน้าพระธาตุเจดีย์ศรีสนมชัยวรมันของเรา ดังนั้นจึงเชิญชวนเราท่านทั้งหลายนะโยมนะได้มาร่วมกันเป็นเจ้าภาพ ในการร่วมกันทำบุญร่วมกันสร้าง นะฮะ วังพญานาคให้แล้วเสร็จตามวัตถุประสงค์ที่พระอาจารย์ตั้งไว้ โยมก็สามารถร่วมทำบุญได้ที่ธนาคารธกสนะหมายเลขบัญชีที่พระอาจารย์ขึ้นให้นี้นะโยมนะ เจ้าภาพมหาอุปถัมภ์ก็ หนึ่งแสน บาท ขึ้นไปนะเจ้าภาพอุปถัมภ์ก็ หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็เจ้าภาพกองบุญขอคนละหนึ่งกองนะโยมนะญาติธรรมรายการธรรมะก่อนนอนของเราในนามของครอบครัวเราก็ได้ไปบอกลูกบอกหลานบอกญาติพี่น้อง นะบอกลูกค้าของท่านก็ได้นะ แล้วก็ ระดมทุนมาแล้วก็โอนปัจจัยเข้าเป็นเจ้าภาพเป็นกองกองเลยนะโยมนะ กองละ สองพันห้าร้อยหกสิบหก บาท หรือจะร่วมบุญตามกำลังทรัพย์เต็มกำลังศรัทธาโยมก็สามารถร่วมได้ที่ธนาคารธกสหมายเลขบัญชีที่พระอาจารย์ขึ้นให้นี้โยมร่วมบุญได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมเวลา เก้าโมงเช้า หรือว่า เก้านาฬิกาฉะนั้นอย่าตกขบวนบุญนะใครที่ยังไม่ได้ร่วมก็ร่วมได้เลยนะครับ อ่าทีนี้โยมพกเข้ามาหาธรรมะของเราต่อหรือถ้าหาไม่ได้จริงๆโยมก็เอาเงินทั้งหมดใส่ซองแล้วก็เขียนหน้าซองสี่ช่องตามที่พระอาจารย์แนะนำเอาไว้หรืออาจจะไม่ต้องเหมือนทั้งหมดก็ได้นะเอาตามที่เราอยากจะทำบุญจริงๆแต่แนะนำว่าให้ทำบุญให้กะ ให้ทำบุญให้หลายด้านหลายประเภทมากขึ้นเท่านั้นก็เป็นพอเพื่ออะไรโยมเพื่อให้ครบทุกด้านที่จะหนุนจะพลิกชีวิตเราได้นั่นเองนะหรือหากมีโอกาสสักครั้ง ที่ได้ทำ หรือหมั่นทำบ่อยๆทุกอย่างที่ว่ายากนะทุกอย่างที่ติดขัดทุกอย่างที่ไม่สะดวกสบายจะพลิกกลับมาดีมาสุขร่ำรวยขึ้นแบบที่ เราประหลาดใจเลยแหละนะโยมนะ แล้วโดยเฉพาะอยากจะแนะนำญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังธรรมทั้งหลายได้ทำบุญใหญ่ บุญใหญ่ตัวนี้แหละโยมมันจะ ไปทำให้ เรารวยนะโยมนะโดยเฉพาะอานิสงส์ของการทำบุญนี้ นะมีบุญอะไรบ้างโยมก็คือถวายกฐิน ที่พระอาจารย์กำลังมาเชิญชวนเราท่านทั้งหลายได้ร่วมกันอยู่นี้เพราะว่าถวายกฐินเป็นสุดยอดของทานนะเป็นทานที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทานให้กับมนุษย์ เพราะมนุษย์ที่เกิดขึ้นนะจะปรากฏแก่ผู้ให้แล้วก็ผู้รับเป็นบุญที่หาที่สุดไม่ได้นะเพราะบุญที่เกิดขึ้นนะโยมนะแล้วเมื่อดับขันธ์แล้วโยมก็จะไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ สถิตอยู่ในวิมานสูงถึงห้าโยชน์เลยนะ มีนางเทพอักษรเป็นบริวารถึงหนึ่งหมื่น เป็นเทพที่ได้นุ่งผ้าทิพย์ด้วยอานิสงส์แห่งการถวายกฐินนี่เอง และใครที่เป็นร่วมและใครที่ ร่วมเป็นเจ้าภาพสามครั้งสามปีติดต่อกันโยม อาจารย์เคยเล่าให้โยมได้ฟังว่า จะไม่มีวันตกต่ำอีกต่อไปนะโยมนะ ฉะนั้นญาติโยมสาธุชนโอกาสทองของชีวิตได้มาถึงแล้วนะ มาถึงยังไงพระอาจารย์ก็มาเชิญชวนเราท่านทั้งหลายได้ร่วมกันทำบุญ เป็นเจ้าภาพมหากฐินสามัคคี วัดป่าธรรมวงศารามเพื่อที่จะสร้างวังพญานาคที่พระอาจารย์ขึ้นไว้ด้านหน้านี่แหละ ด้านหน้าพระธาตุเจดีย์เราจะสร้างแบบนี้โยมพญานาคเก้าตระกูล นะโยมนะ โยมท่านไหนที่เป็นเจ้าภาพมหาอุปถัมภ์หนึ่งแสนบาทขึ้นไปท่านจะได้เป็นเจ้าภาพ พญานาค ที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยเก้าตระกูลอาจจะเป็นตระกูลใดตระกูลหนึ่งพระอาจารย์ก็จะสลักรายชื่อของท่านติดเป็นสร้อยสังวาลพญานาคเลย เจ้าภาพอุปถัมภ์นะก็ หนึ่งหมื่น บาทก็จะได้รับกระเป๋ามหามงคลปลุกเสกโดยพระอาจารย์นะโยมนะลงอักขระให้ด้วย หรือเจ้าภาพกองบุญนะกองบุญละ สองพันห้าร้อยหกสิบหก บาท โยมก็ร่วมบุญเอาบุญใหญ่ด้วยกัน ไปชักชวนเพื่อนชักชวนพี่ชักชวนญาติของเรา ได้เอาบุญด้วยกันโยมขอคนละหนึ่งกองได้โยมเด้อตั้งจิตอธิษฐานให้ดี ว่าปัจจัยของข้าพเจ้าหามาด้วยความบริสุทธิ์ ขอบูชาพระพุทธบูชาพระธรรมน้อมถวายพระสงฆ์ จิตใจจำนงมุ่งตรงต่อพระนิพพานขอถึงเมืองแก้วใครแคล้วบ่งมารขอให้พบพระศรีอาน ในอนาคตการอันใกล้นี้เถินแล้วก็ค่อยโอน นะฮะในบุญก็สำเร็จกับเราแล้ว เพียงแค่เราคิดที่จะทำบุญบุญมันก็บังเกิดขึ้นกับเราแหละนั่นเองนะครับ พูดไปพูดมาก็เริ่มง่วงอีกแล้วโยม ขออภัยนะโยมนะวันนี้ก็ยังไม่ได้พักผ่อนทั้งวัน หลายต่อหลายวันมาแล้วนะโยมนะก็เหนื่อยก็เพลียอยู่ช่วงนี้ก็หน้าดำคร่ำเครียดมีเรื่องที่จะให้ต้องคิดมีเรื่องที่จะให้ต้อง ทำมีเรื่องที่จะต้องรับผิดชอบหลายสิ่งหลายอย่าง นะโดยเฉพาะกฐินปีนี้ยอดไม่เยอะนะโยมนะแล้วก็เงียบๆไม่เหมือนทุกปีนะก็กังวลเหมือนกันจะมีปัจจัยมาสร้างวังพญานาคหรือเปล่า ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะเชิญชวนเราท่านทั้งหลายใครที่เป็นเจ้าภาพมหาอุปถัมภ์ไปแล้วเป็นเจ้าภาพอุปถัมภ์ไปแล้วก็เป็นเจ้าภาพ คนละกองให้พระอาจารย์อีกนะโยมนะกองละ สองพันห้าร้อยหกสิบหก บาทหรือจะร่วมทำบุญตามกำลังทรัพย์เต็มกำลังศรัทธาก็ร่วมบุญได้ที่ธนาคารธกสหมายเลขบัญชีที่ขึ้นให้นี้ เอาแหละคงจะเอาไว้เพียงแค่นี้เนาะหวังอย่างยิ่งว่าสารธรรมที่ พระอาจารย์นำมาพูดในค่ำคืนนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้เราท่านทั้งหลายได้นำไปคิด นำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันพระอาจารย์ก็จะได้ออกจากรายการแล้วก็จะได้ไปออกแบบ นะปก นะปฏิทินนะที่ระลึก ในงานกฐินนี่แหละคุณแม่ สุพิษเรือนมูลพร้อมคณะหลายท่านนะ เดี๋ยวพระอาจารย์จะได้นำรายชื่อมาอ่านอนุโมทนาให้ เป็นเจ้าภาพปฏิทินนะ ให้จำนวน หนึ่งพัน หนึ่งพัน อันเนาะในการที่จะแจกผู้ที่จะมาร่วมบุญร่วมงาน อ่าโยมแม่สมพรบุญเพลงนี่ก็ยังฟังอยู่เนาะสาธุโขโมทนาคุณแม่ เป็นยังไงเนาะสุขภาพสายตาดีขึ้นแล้วเนาะคุณแม่ เมื่อก่อนหน้านี้โยมแม่ท่านบอกว่าสายตาไม่ดีไม่ได้ฟังธรรมะไม่ได้ดูโทรศัพท์หลายวัน นะครับแต่ตอนนี้ก็คงจะปกติแล้วเห็นโยมแม่ท่านได้ พิมพ์เข้ามาเป็นความคิดเห็นได้นะครับ อ่ะก็คงจะเอาไว้เพียงแค่นี้นะโยมเนาะ สามทุ่มกับอีกห้าสิบนาทีนะอนุโมทนาบุญขอบคุณกับทุกท่านทุกคน ที่ได้เสียสละเวลาในการมาฟังธรรมะก่อนนอนในค่ำคืนนี้ พร้อมทั้งได้ร่วมกันกดไลค์กดแชร์ร่วมกันเผยแผ่ธรรม พร้อมกับ ร่วมบุญนะมหากฐินสามัคคีวัดป่าธรรมวงศารามของเราในครั้งนี้ ขอผลบุญที่ทำในค่ำคืนนี้หรือความดีที่ทำในครั้งไหน ให้ทุกท่านปราศจากทุกโศกโรคภัยจิตแจ่มใสร่มเย็นเป็นสุข กินไม่ไหวใช้ไม่หมดอดไม่มีได้เป็นเศรษฐี มหาเศรษฐีด้วยกันทุกท่านทุกคนทุกประการเทอญสา